ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการเดทเกมลิขสิทธิ์ระดับโลกที่ทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริงและนี่ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเหลืออีก2คู่นะครับผม Choice ของเราว่าวันนี้เขาจะเป็นเดทในฝันหรือเขากำลังจะพาเดทในฝันไปเดทกันแน่น้องกันครับผมคนแรก คุณหมวยลี่ก่อน
หมวยลี่มาก่อนเลย
หมวยลี่มาก่อนเลย โอ้โหนี่เข้ากับละครตีใหญ่ที่กำลังเล่นอยู่มาก
ทำไม
คำถามคือถ้าหมวยลี่เป็นแฟนกับน้องการคบกันไปทุกอย่างแบบราบรื่นดีแต่มารู้ทีหลังว่าเขาเนี่ยเป็นนักโทษหนีคดีนะครับผมฆ่าคนตาย คุณ จะรู้สึกยังไงแล้วคุณจะทำ ยังไงกับชีวิต เพราะอะไร
สำหรับหนูนะคะ หนูก็คงยังคบกับเขาต่อค่ะ เพราะว่าก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบผ่านมาแล้วเป็นอดีต ดังนั้นหนูก็คิดว่าเขาควรจะได้รับโอกาสในการแก้ไขเรื่องราวตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในวันนี้เราก็เป็นคนที่อยู่ข้างๆกับเขาเนาะ
ครับ
สิ่งที่เราจะควรจะทำก็คือควรจะให้กำลังใจกับเขา แล้วก็พูดกับเขาว่าไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
ก็ดีเป็นเขาเรียกว่าการ support และการให้โอกาสคน
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ <laughs> คนเนี้ย ถ้าเกิดตอบเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาจะฮามาก
เราไม่รู้จะคาดหวังอะไรกับเขา
แต่เธอเป็นแฟนคลับเขา
เออชอบ
เชิญคุณโบวี่ครับ
เชิญค่ะ
เอานี่ข้ามช็อตไปเลยไม่ต้องทำความรู้จักเป็นแฟนกันไปเรียบร้อยแล้วกับน้องกัน
ร้อนเงิน ไปซบอะไรอ่ะไม่ได้นี่คู่เราอยู่นี่
คุณจะรู้สึกยังไงทำอะไรยังไงและเพราะอะไร
เขานะนักโทษไม่ใช่เรานะเขานะ
ขอบคุณค่ะสำหรับคำถาม
โอ้ ไม่ได้ขอบคุณมากเดี๋ยวปลาช่อนโผล่
ค่ะ อดีตนี่คือเขาอาจจะเลวทรามมาก
ไม่มีอะไรเลวทรามไปกับขนตากระโปรงแล้วล่ะ
นรกไปด้วยเอาแล้วไงต่อ
ค่ะ แล้วก็เขาอาจจะมาแบบในปัจจุบันนี้เขาอาจจะเป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีของหนูได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นอดีตก็คืออดีต
ปัจจุบันนี้คือปัจจุบันค่ะ
โอเคอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึกอะไรเขาแบบ
ผ่านไปแล้วผ่านเลย
อีกอย่างหนึ่งเขาพ่อพี่การหล่อด้วยแล้ว
เดี๋ยว อยากจะรู้ว่าคันอะไรนักหนาเนี่ย
ขอให้โชคดีเชิญครับผม10 วินาทีเริ่ม
ไปใกล้ๆเขาหน่อยไปใกล้ๆเขาหน่อย
มาอยากจะไปเดทและทานข้าวกับคนไหนวันนี้เชิญมาเลยครับ
ไม่เคยรู้สึกสงสารคนที่มาเลยนะ
ขอโทษนะโบวี่เอาเรื่องคนนี้
หมวยเล่
หมวยลี่ครับไป
เชิญค่ะ
ขอบคุณน้องโบวี่มากนะคะ
ไป
สุดยอด
ก่อนจะกินชาคิดไปกินช่างกล้องตรงนู้นก่อน
โคโยตี้สาวแสนสวยเน็ตไอดอลของเรานะคะ บอกเลยว่าเธอไม่ธรรมดานะคะ คนตามเธอเป็นล้านค่ะ แต่ว่าคนเกลียดเธออาจจะเกินล้านนะคะ ยังไงคะคุณ
เขาบอกว่าหนูว่าเป็นสวยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่า
เราอาจจะเกินเอื้อมอะเนาะด้วยความที่เราดังด้วยแล้วเราก็สวยด้วยความสามารถเราเยอะด้วยโบวี่ฝากอะไรถึงน้องกันหน่อยค่ะที่เขาแบบว่าไม่เลือกคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นคนเลือก จำคำพูดหนูไว้นะคะมีครั้งหนึ่งก็ต้องมีครั้งสองค่ะครั้งสองต่อไปก็คือแกหนึ่งแก บ๊ายบาย
อ่ะ
สุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
ทีมคุณอา
ทีมคุณอา
ขอเชิญคุณปุ๊กกี้ออกมาก่อนเลย คุณปุ๊กกี้ฟังดีๆนะอันนี้คำถามออกจะยาวนิดนึงถ้าคุณปุ๊กกี้เป็นแฟนกับเพื่อนสนิทของคุณอาแล้วคุณกับคุณอาด้านแอบไปมีความรู้สึกดีๆให้กับกันคุณจะเลิกกับเพื่อนคุณอาแล้วมาคบกับคุณอาหรือไม่เพราะอะไรเชิญค่ะ
ค่ะ หนูจะไม่เลิกกับ
เพื่อน
เพื่อนค่ะ เพราะว่า
เพราะ
ยังไงเขาก็เป็นเพื่อนกัน ถ้าหนูรักพี่อาจริง ก็ต้องไม่ทำให้เขาทะเลาะกัน
อ้าวแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนล่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนในความคิดหนูนะเหมือน เรารักกันแต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของกัน
เรารักกันแต่เราไม่ได้ครอบครองกันไว้เป็นพี่พี่จะเอาทั้งสอง
ใช่
ดีครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เชิญค่ะคุณปุ๊กกี้ด้านนู้นค่ะ
เชิญครับ น่าจะเป็นสถานการณ์ที่อย่างพวกเราเนี่ยน่าจะชินเพราะว่าด้วยความเป็นนักแสดงมีบทอย่างนี้ที่มาทำให้เราจะต้องเข้าใจอยู่ตลอดเวลาและเป็นทุกครั้งเวลามีบทแบบนี้มานะครับเวลาเล่นไปจะต้องพูดตลอดเวลาว่าอย่าให้มันเกิดในชีวิตจริงเลย
มันไม่ดี
ขอให้มันมาแต่ในละครเถอะเพราะมันทำใจลำบากมาก
อ่ะ เชิญอีกคนหนึ่งดีกว่าคุณอ้อมเชิญค่ะ คุณอ้อมคะ
ค่ะ
คุณจะเลิกกับเพื่อนของคุณอาแล้วมาคบกับคุณอาหรือไม่เพราะอะไรเชิญค่ะ
ในความคิดอ้อมนะคะ คงจะไม่เลิกค่ะ เพราะว่า ยอมทำสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจ อย่างน้อยนะคะ ถ้าเราต้องอยู่กันไปในทุกๆวัน ทีนี้เราจะมองหน้ากันไม่ติดค่ะ เอาง่ายๆว่ายอมเป็นพี่น้องกันดีกว่า ไปจกข้าวเหนียวด้วยกันดีกว่าค่ะพี่
อ่ะ stand by เชิญครับ
เชิญค่ะคุณอ้อม
10 วินาทีครับคุณอา เริ่ม มา
เป็น moment ที่ลำบากใจมากครับผม
แต่ต้องเลือกค่ะ
อุ้ยเลือกยากมาก
ถูก
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ปุกกี้
คุณปุ๊กกี้ครับเชิญ และขอบคุณคุณอ้อมมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับผมขอบคุณคุณอ้อมและไว้โอกาสหน้ามาใหม่นะครับผม
พี่อาตัดความสัมพันธ์จะได้ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
สงสัยพี่อาคงชอบของขวัญค่ะ
ของขวัญอะไรอะคืออะไรอะ
คนที่พี่อาเลือกไปใช่ไหมคะก็จะมีโบผูกออกมาค่ะเป็นของขวัญแล้วก็ให้พี่อาแกะของขวัญให้
ว้ายตายแล้ว ฝากอะไรถึงพี่อาหน่อยค่ะที่เขาไม่เลือกเราค่ะ
พี่อาคะไม่เลือกอ้อมไม่เป็นไรค่ะมีคนรออ้อมอยู่อีกเป็นร้อยค่ะคนรอต่อคิวอีกเป็นล้านเลยค่ะ
วันนี้ครับผมได้อีกแล้ว4คู่4เดทในฝันกับ The Choice Thailand ขอบคุณสาวๆและ The Choice ทั้ง4ท่านขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับสาวๆหนุ่มๆเพียงแค่45 วินาทีของชีวิตอาจจะทำให้ดาราในฝันหรือศิลปินที่คุณชื่นชอบ โยกคันโยกแห่งรักกลับมาหาคุณเขาเลือกเราและที่สำคัญถึงเขาไม่เลือกเราก็มีสิทธิ์เลือกเขาเกิดขึ้นที่นี่ที่เดียวครับกับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และในสัปดาห์นี้เราได้คู่เดทสุดฮอตครบทั้ง 4 คู่ครับ คู่แรกคุณแอนดี้ได้เดทกับน้องแป้ง คุณบอลไปเดทกับน้องอาโป คุณกันเลือกเดทกับน้องหมวยลี่ และคุณอาเลือกเดทกับน้องปุ๊กกี้ บรรยากาศเดทสุดแสนโรแมนติกแบบนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ เริ่มกันที่คู่แรก หนุ่มแอนดี้ก็เลือกพาสาวแป้งมาเพิ่มจังหวะรัก กระชับจังหวะหัวใจ ในห้องคาราโอเกะแบบส่วนตัวส่วนตัว ที่ทำเอาสาวแป้งเคลิบเคลิ้มจนหัวใจเต้นรัว เห็นแล้วฟินเห็นแล้วจิ้นแต่ก็กลัว ว่าเขาเนี่ยจะรักกันจริงนั่นเนี่ย คู่ต่อมาด้านหนุ่มบอลก็ได้มอบของขวัญสุดพิเศษให้สาวอโป เปิดมาโชว์เป็นของเล่นเด็กน้อยซะอย่างนั้น แหม แต่น้องอโปก็ดูฟินไปกับมัน ถือว่าเป็นของขวัญที่จะไม่อาจลืมเลือนเลยจริงๆล่ะครับ มาที่คู่นี้ดูเข้ากันเข้ากัน สาวหน้าหมวยกับหนุ่มหน้ามนที่ต่างคนต่างก็รักในเสียงเพลงทั้งคู่ ชวนกันมาร้องเพลง แถมยังป้อนข้าวป้อนน้ำทำเอาหัวใจพองฟู หากคนไม่มีคู่มาดู ต้องช้ำใจอย่างแน่นอน คู่สุดท้ายหนุ่มอาก็ชวนน้องปุกกี้มาผ่อนคลาย ด้วยการเล่นเกมสนุก พร้อมกับป้อนของว่างทั้งจากมือและจากปากไม่มีสะดุด ดูแลดีจนหน้าขนลุก จนอยากจะหยุดเวลาไว้ที่พี่อาแค่คนเดียว
Have a good dream. H group.